ให้อยู่เพื่อนบ่พี่เอิร์ธ
โอ้โห มีสองคนเลยล่ะ
ก็ไล่บอกเลยว่าอย่าฝ่าลงมา
บ่ได้เปิดไลน์เบิ่งอันเด้
ยิ้มหยัง คืองี้ไม่มีอะไรเลยใช่
นะ
คือน้องเขาเนี่ยแค่
ยังไงนะยังไง
เอาผ้ามาซักในหมู่บ้านเราไง
อ๋อเหรอ
แล้วกะจะไปบ้านอะไรแล้วก็เข้าบ้านผิดก็เลยมาเข้าบ้านเราไง
เข้าบ้านผิด
เออเข้าบ้าน
ของสั้น
ฮะ
มันก็ยังไม่ลงมาอีกเหรอ
ยังไม่ลงมาเลยพี่เนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ยหิวโคตร
เอ้า อย่างมันเนี่ยฉันจะไปคุยงานนี่ไม่ได้กินข้าวเลยหิวแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลยลูกนี้ซื้ออะไรเข้ามากินดีกว่าเนี่ย
ไหนไหนไหนเบิ้งกันนะ
อ่ะไม่มีอะไรกินหรอก
งั้นแกกินนี่ไปก่อนแล้วกัน
อืม เฮ้ยนี่มันหอมใหญ่ไม่ใช่แอปเปิลพี่ไม่แทะอย่างนี้ได้ไง
เอาทีใส่สลัดกินสดๆยังได้เลย
แล้วพี่กินอะไร
ใส่กรอก
โอ้โหไส้ไปเวฟมาเลยแบ่งกันครึ่งนึงได้แหละ
อ่าโอเคโอเค
หิวหิวไป
ครึ่งเดียว
เอาคนละครึ่ง เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องเวฟแล้วนี่นี่นี่แม่ครัวลงมาแล้ว
จังไหนเนี่ย
แม่ครัวอะไร
พี่เอิร์ธมาทำข้าวให้กินหน่อยนี่หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วทำไม้วันนี้ตื่นสายขนาดนี้
โอ ย ก็ จะไม่ให้สายได้ยังไงก็ปวดหัวมากเลยตอนเนี้ย
ปวดหัวมันอย่างคือจานทองจานทองอย่าง
เอาปวดหัวแล้วมันก็ลามลงไปที่ท้องไงไม่เคยเป็นติ โอ้ย ไม่สบายอยู่วันเนี้ยเข้าใจไหม ฮะ
โมแมนแล้วโมแมนแล้วช่วงแปลกๆฮะ แล้วแว่นเจ้าเสียไปใส่ฮะจ้องมือถือมือถือทิ่มตาอยู่แล้วเนี่ย
แว่นอยู่ใส่ปะ บนหนาเหลียวบ่เห็นเลย
ถ้ามันลำบากเนี่ยพี่ก็ขึ้นไปเอาแว่นก่อนไหมแล้วค่อยมาพิมพ์ต่อ
เอ้ยซันคิดดีมากเลยเว้ย
เอ้ยเดี๋ยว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 มานี่ก่อนมานี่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 ก่อน
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้พิมพ์เนี่ยพิมพ์คุยกับใครทำไมมันดูลนลานโลกโลกแปลกๆแบบไม่เป็นตัวเองอ่ะ
เอ้าข่อยสิคุยกับไผก็สร้างข่อยได้เป็นยังไงเนี่ยฮะ
นั่นน่ะ
อะอะไรมันมองไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นไปเอาแว่นก่อนดีกว่า
ใช่มัน
ให้อยู่เพื่อนบ่พี่เอิร์ธ
โอ้โห มีสองคนเลยล่ะ
ก็ไล่บอกเลยว่าอย่าฝ่าลงมา
บ่ได้เปิดไลน์เบิ่งอันเด้
ยิ้มหยัง คืองี้ไม่มีอะไรเลยใช่
นะ
คือน้องเขาเนี่ยแค่
ยังไงนะยังไง
เอาผ้ามาซักในหมู่บ้านเราไง
อ๋อเหรอ
แล้วกะจะไปบ้านอะไรแล้วก็เข้าบ้านผิดก็เลยมาเข้าบ้านเราไง
เข้าบ้านผิด
เออเข้าบ้านผิด
เกิดขึ้นได้มี จี พี เอส มันแบบเออพาผิดมา
เออใช่ใช่ใช่ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวซักผ้าไม่ทันซักผ้าบ่ทันเด้อ
ไปซักผ้าก่อน
แต่คนนี้นะ ชุดมันแบบ
เดี๋ยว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 
จะขึ้นไปไหน
มานี่เลยมานี่เลยหยุด
อะไร
อืมนี่พี่คิดว่าผมปึกมากเหรอลงมาจากห้องพี่เนี่ยเดินแดกแดกแดกลงมาบอกว่าเข้าผิดบ้านจะไปซักผ้าบ้านอะไร
เออ
จริงๆ
เฮ้ยนี่จะบอกส้มข่อยมาเลยไม่ยิ่งบุญหน่อยเนี่ยเป็นไผฮะแม่นหยังคือเนี่ยลงมาจากของน้อยของเจ้าเออ
ตาตาเลี้ยวไปเห็นตาตาเลี้ยวไปเห็น
ปล่อยให้น้องสองคนเนี่ยหิวโซแต่ตัวเองกินอิ่มคนเดียวเลย
เออแมน
อะไรฉันกินอะไรฉันไม่ได้กินอะไรเลย
เหรอเหรอ
ฮะ